สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางแต้มนิตยสารงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแต้มล่างสูตรสองของแอดเก้ สูตรของอาจารย์ได้ สี่ เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับ แต้มล่างสูตรสอง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มร้อยสิบทุกท่าน แต้มร้อยสิบของอาจารย์ได้ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า สาม เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า สาม ไปเร็วสักนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ทันอย่างไรก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนทุกท่านแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอเนาะ ต่อมาก็แต้มร้อยหน่วยนะครับ แต้มร้อยหน่วยของอาจารย์ได้ ห้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า หก ต่อมาก็แต้มสองตัวบน แต้มสองตัวบนของอาจารย์ได้ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า ต่อมาก็แต้มสามตัวบนนะครับ แต้มสามตัวบนของอาจารย์ได้ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า แนวทางของแอดเก้ทุกท่าน ต่อมาก็แต้มสามตัวบนสูตรสอง สูตรสองนะครับ อาจารย์บอกว่ายังเดินอยู่ แต้มของอาจารย์ได้ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สอง ต่อมาก็แต้มสอนบนของแอดยืน แต้มสอนบนของอาจารย์ได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่แคปหน้าจอเอาครับ มาต่อกันที่แต้มล่างของอาจารย์วันชัย แต้มล่างของอาจารย์สูตรนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ถัดมาก็แต้มรวมสอนอล่างสูตรนี้ สูตรของอาจารย์ ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับ ใบนี้ มาต่อกันที่แต้มสอนอบน แต้มสอนอบนของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเด่นสอนอบนของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดนะครับ แนวทางของอาจารย์เสือคิม ต่อมาก็จะเป็นแต้มสอนอบนของอาจารย์วันชัยนะครับสูตรนี้ ของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้า หก ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้า หกครับแต้มสอนอบน ต่อมาก็เด่นแต้มล่างของแอดมังกรเดียวได้ เด่นแต้มล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับวันที่อยู่ตรงนี้ ต่อมาก็แต้มสองตัวบนทุกท่าน แต้มสองตัวบนของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้าครับ แนวทางของแอดมังกรเดียวได้ ต่อมาก็แต้มสอนอสองตัวบนสูตรสองของอาจารย์คนเพชร สูตรของอาจารย์ได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แต้มสอนอบน สูตรสองนะครับ ต่อมาก็แต้มรวมล่างของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ แต้มรวมล่างของอาจารย์ได้แต้มห้าแต้มเจ็ดแล้วก็แต้มศูนย์ครับห้าเจ็ดศูนย์ ใบนี้เป็นแนวทางของใบ เอส เค สิบสาม เป็นข้อมูลแต้มสามตัวบน แต้มสามตัวบนของอาจารย์ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมนะครับ แต้มสามตัวบนของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดครับ จัดไปใบ เอส เค สิบสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดมุกกับแอดสีดา แต้มล่างแอดมุกได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด แนวทางของแอดสีดาได้หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ชนกันห้าแต้มนะครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปดทุกท่านแต้มที่ชนกันเนาะหนึ่ง สาม สี่ หก แปด ตามนี้แนวทางของอาจารย์ทั้งสองนะครับแอดมุกกับแอดสีดา ต่อมาก็เป็นแนวทางแต้มล่างของแอดหนึ่ง แต้มล่างของแอดหนึ่งได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ใบนี้แต้มรวมล่างของแอดสายลมเหนือนะครับ แต้มรวมล่างของอาจารย์ได้หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่านหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ วันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางของแอดสายลมเหนือ ต่อมาก็แต้มร้อยสิบนะครับ แต้มร้อยสิบของอาจารย์ได้หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ แต้มร้อยหน่วยของอาจารย์ได้หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดศูนย์ ตามนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอเอาครับตามสูตรไหนของอาจารย์แต้มร้อยสิบกับแต้มร้อยหน่วย ต่อมาก็แต้มสิบหน่วยบนนะครับแต้มสิบหน่วยบนของอาจารย์ ได้ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดเก้า ใบนี้แต้มรวมบนนะครับรอสอนอ แต้มรวมบนของอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้นะครับได้หนึ่งสองสามห้าหกแปดแล้วก็ขีดแล้วก็มีศูนย์เจ็ดทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ขุนแผนนครพนมแต้มร้อยสิบหน่วย แต้มของอาจารย์ได้ห้าหกแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกแปดหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งสูตรครับสูตรนี้แต้มร้อยสิบหน่วยเหมือนกัน สูตรนี้ได้แต้มหกแปดหนึ่งสองสามนะครับ หกแปดหนึ่งสองสามทุกท่าน แต้มรอสอนอครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดโจอี้นะครับใบนี้เป็นข้อมูลแต้มล่าง แต้มล่างของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับงวดใหม่ได้สองเจ็ดศูนย์ ขออภัยครับสองเจ็ดสี่ศูนย์สามแปดหนึ่งทุกท่าน สองเจ็ดสี่ศูนย์สามแปดหนึ่งครับแต้มล่าง เอาแต้มล่างไปแล้วก็เอาแต้มสอนอบนของอาจารย์ไปด้วย แต้มสอนอบนของอาจารย์ได้ศูนย์สองสามห้าแปดเก้า ศูนย์สองสามห้าแปดเก้า อีกสูตรหนึ่งครับแต้มรอสอนอของอาจารย์งวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งสองสามหก เจ็ดแปดนะครับ อยู่ตรงนี้ทุกท่านงวดใหม่ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สุประโชคยี่สิบเอ็ดใบนี้แต้มสอนอล่าง สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์สามสี่หกเจ็ดเก้า ศูนย์สามสี่หกเจ็ดเก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มรอสอนอกับแต้มสอนอนะครับแต้มรอสอนอของอาจารย์อยู่ตรงนี้ ได้สี่ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปดทุกท่านศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปด ส่วนตรงนี้จะเป็นแนวทางแต้ม สอนอบนนะครับแต้มสอนอบนของอาจารย์ได้ ศูนย์สองสี่หกเจ็ดเก้าทุกท่านศูนย์สองสี่หกเจ็ดเก้า ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์สุประโชคยี่สิบเอ็ด ต่อมาก็แต้มสามตัวบนของแอดรัชนกมีโชค แต้มตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขแปดทุกท่านตามนี้ แต้มสามตัวบน มาดูนิตยสารกันบ้างครับใบนี้จะเป็นข้อมูลดาวเด่นนะครับทุกท่าน ดาวเด่นบนแล้วก็ล่างดาวเด่นบนอยู่ด้านบนนะครับได้ศูนย์กับเจ็ด เด่นล่างได้สี่กับหกครับสถิติตามที่เห็นเลย ไม่ทันอย่างไรหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอใบนี้ปักหลักสิบล่างงวดใหม่อยู่ด้านล่างได้สามสี่ศูนย์ ปักหลักสิบล่าง ต่อมาก็ในทางวิ่งบนครับเลขวิ่งตัวเดียว งวดที่ผ่านมาเก้านะครับเข้า งวดใหม่ได้เจ็ดทุกท่านงวดใหม่ได้เจ็ดนะครับ ต่อมาก็เลขเด่นสี่ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้แปดศูนย์เจ็ดสี่ทุกท่านแปดศูนย์เจ็ดสี่ ใครตามแนวทางสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเอา มาต่อกันที่แนวทางเลขเด่นสี่ตัวมาตัวล่างนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ตัวเดียวก็คือเลขสี่ทุกท่าน ตามนี้แอดมูแบ่งปันมาเนาะ ใบนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อย งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างได้หนึ่งเก้าสองสามสี่หกเจ็ด หนึ่งเก้าสองสามสี่หกเจ็ดครับ ถัดมาก็ปักสิบปักหน่วยทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับแคปหน้าจอไล่เรียงดูเอาได้ ใบนี้ปักหลักหน่วยบนครับจากเขากรวด งวดที่ผ่านมามีเก้านะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างได้หนึ่งสองสี่หกขออภัยหนึ่งสองสี่ห้าหกครับตัวเด่นก็คือสองสี่ห้า ตามนี้ปักหลักหน่วยบนจากเขากรวด มาต่อกันที่เลขแปดทิศพิชิตความจนเก่าซ้ายใหม่ขวา แคปหน้าจอเอาครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางรูปภาพผู้ชายนั่งหันหลังชูมือสองข้างเลขเด่นสามตัวงวดใหม่ได้ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้าทุกท่านสิบหกพฤษภาคมหกหก ใบนี้ล่างทุกท่านเลขเด่นล่างสี่ตัวงวดใหม่ได้สามสี่หกแปดงวดที่ผ่านมาอยู่ด้านบนมีเลขห้า เลขเด่นบนนะครับตามที่เห็นเลย ชุดเต็มของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ตัวเด่นก็คือศูนย์กับสี่ ต่อมาก็ล่างสี่ตัวมาสองตัว ใบนี้จะเป็นแนวทางหลักร้อยครับเลขเด่นสี่ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับได้สาม หก เจ็ด แปด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลบนครับเลขเด่นสี่ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้ศูนย์ สาม สี่ หก ศูนย์ สาม สี่ หก ถัดมาก็จะเป็นข้อมูล บนล่างนะครับเลขเด่นสี่ตัว งวดใหม่ได้สาม สี่ เก้า ศูนย์ทุกท่านอยู่ด้านล่างสาม สี่ เก้า ศูนย์ ใบนี้เลขทูบนะครับเลขทูบปู่ได้สาม ห้า เจ็ดทุกท่านสาม ห้า เจ็ด ตัดเล่นก็มีห้า เจ็ด สาม ห้าแล้วก็เจ็ด สาม ถัดมาก็จะเป็นเลขเด่นสามตัวนะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างได้สาม หก แปดทุกท่านสาม หก แปด มาต่อกันที่ข้อมูลของจันแดงเป็นข้อมูลบนนะครับชุดเต็มแล้วก็ตัวเด่น งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างชุดเต็มได้ศูนย์ ห้า หก แปด แล้วก็ เด่นตรงนี้ได้สามกับหกนะครับทุกท่านสามกับหก ถัดมาก็เด่นบนสามตัวงวดใหม่ได้สาม สี่ เจ็ดนะครับ ใบนี้ปักหลักหน่วยนะครับทุกท่านปักหลักหน่วยบน งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ผังเลขเด็ดทุกท่านตรงกลางเลขเด่นก็จะมีห้า เจ็ด สองแล้วก็แปดครับ ห้า เจ็ด สอง แปด มาต่อกันที่หงฟ้าหนึ่งกับหงฟ้าสอง หงฟ้าหนึ่งให้เด่นหนึ่งนะครับเลขชุดก็มีเจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งหงฟ้าสองให้เด่นเจ็ดเลขชุดก็มีเจ็ด ห้ากับเจ็ด แปดครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ